แม่จะมาบอกว่ามาใส่นกบอกหวานมาเสียมา
อย่าเฝ้าใส่ ไปใส่บักนาวให้หยังเงิน
ไม่ใช่มืออ้ายเอ้ย
อืม
มาบอกไปเอาไข่หมูแดงได้มาหน่อยแล้วไปใส่ไม่หน่อย โอ้ยเอาแซ่บแซ่บขาวทรงหอกเลยเห็นป่ะบุญ
น้ำลายแตกละแม่ท่าน
อืม
ทำได้ยังไงใส่คอยไม่นะ
อย่าบอกบอกมาแล้วคุยพามันกินอยู่ดอก ตายแล้วหันเตียงเนี่ย
เอ้า
อ้าวเราไปแล้วเราไป
บ่ กินน้ำเลยนะ
เออมาเด้อค่ะมาเด้อไปกันเลย แซ่บ
ตำเมียง
จะมาตำ
ตำเมียงบ่เขีย อุ้ยคือแห้งดีแต่ว่า
ตามดีบ่แม่ท่านคงไม่ค่ะ
ตัวตัวเลยว่ะ
โอ้ยแล้วกูบอก
ผู้บ่าวจากลอนอทอ
เลืองนกทา
เมืองนกทาเมืองยโส
เมืองยาโส ธ
ธ
ร
ร
มันจะลองอะไรกูว่าหมด
<laughs> เหงื่อเท่กับปีบมวนก็นี่ <laughs> เหงื่อที่สังกะสีก็ดีก็ดีบ่
บ่เคยลืมดอก
โอ้น่าน้องเสียงบ่ดีเนาะ
เพลงให้แล้วพัน
พรีเซนเตอร์
ไม่ใช่เที่ยวไกลมาสู่
<laughs>
เที่ยวมึงเหนือไก่เนี่ย มาสู่ควันไฟฉลายละผาเสียบอกว่าหยับไปสักหน่อยนึง
ผู้ใด
กระดูกยากออกหมดหรอพะนะ
จะผ่าไหมเราไม่จะผ่า
ตั้งแต่อืม
อย่าให้น้ำลายเหี่ยใช่เด้อ <laughs> น้ำลายแตกก้อน
จะผ่าไหมบอกว่า
กระดูกกระดูก
โอ้ตำเหมียง
เอา
ไปโรงพยาบาลเขาว่าตรวจให้จักเสียบอกว่าเจ้ามันคือจักของหมอโรงพยาบาลนี่
อืม มันเอามาใส่ แต่ก่อน
มันความเล่าอ่ะ
เขาว่าตรวจให้จักเสีย
เจ้าปวดสายแม่เจ้าคือ
นี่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 ตัวนี้
อืม
กระนนดักมันว่าแม่นกระนนดักพะนะหูจักเอวบ่นั่นพะนะ
เอ้ยนี่ผมบ่
มันยังว่าโปกโปกเนาะหมอธนากรเนาะก็ปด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 ก็โปกโปก
มันหนังหลุด
มันบ่แม่นกระนนดากพี่ดากมันลุกเขาไปเหมือนเรามาเบิ่งแม่ลาพะนะนี่เหมือนเขาไปเบิ่งแหม่
อืมอืม
พี่กระดูกย่างจะกั้นเมื่อหรอพะนะ
ตำเหมียง มันแนวอะไรกันมาเลยดิ
ยาที่ร่องแปดร้อยอยู่นี่
อุ้ย
ของเขาบอกจังนี่เจ้าขั้นขึ้นของมันยังกว่า
เออ
กระดูกทับเส้นมู่นี่ต้อง พาบ่ได้
อ๋อ
พาบ่ได้แล้วเถาแล้ว
ข่อยก็เสียนที่ร้าน ข่อยบ่พาได้ข่อย
พอเถานึงเขาไป
เห็น
ของพยายาม
หัน
ทับไปนี่
กับนี่คือกันเขาก็ว่า
กระดูก
กระดูก
โอ้ยเจ้าเลย
ทับเส้นเด้อ
ข่อยบริหารเอาข่อย เบ็ดใส่เบ็ดขัวเอา
เขาบ้านนั่น พวก
พอยติ้งไปหาหมอธนาก่อนจะเถียบ่จมบ่ขานั่นขานี่
เจ้าหน้าที่ข้านไป
บ่กินแต่กี้กินเดี๋ยวไปหาหมออยู่บ้านเมืองสวงบ่กิน
ช่วงหนึ่งไปสองเที่ย
มันกินกับสุเหร่าสัวข้าวเพราะว่ากินยาแก้ปวดซื่อ
พัฒนาคือกันล่ะหนู ที่นัดข่อยอยู่คือกัน
มันตัวเราสิ
ฮะ
มันกินมาแล้วมันก็หมดมันก็มาเป็นไง
เออก็เป็นเป็นที่เอาสู่เฮาบริหารควายออกกำลังกายควายอันนี้ไว้เฮ็ดเอา
โอ้ย ไปก้อนสูตัวหมอน่ะก็ธนากร
ดามจักโมงแล้วครับ เนาะ
โอ้ย
ซิม
ซิม
นะ
ซิมซอยนะ
ก็ซิมบ่หลาย หืม
เอาเลยเนาะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไปใส่บ่เอา
กินคำใหญ่ไปหรอกไม่เข้มน่ะหนี
มีไงครับมีไงบ่เข้มแห้งดอก
ว่าแต่ละเงี้ยบินนี่
บ่จ้าฮอด
เข้มหนีเลยยังกินเข้มยังมาใกล้กู
โอ้ยเขาก็ฮอดมันโคกนึง
เอาไปเอา
ว่าฮอดมันน้องบัวซ้ำ
เดียวเด้อ
เออเอา
ยังกินจางๆกูกินคำใหญ่ๆเข้มหนีเลยกูบ่น้ำ
คำมีไงเออ เอ้ ยแซ่บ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 เออโอ้
กินจางไม่ได้กินคำใหญ่
ย